น่ะไม่เห็นอีกเดินผ่านมาเมื่อกี้
เฮ้ย
เอาหน่อยดีไอโลแล้วเนี่ยกูยิงโลเลย
Teleport's ready. That's a good spot.
โลเลยไอเร็ว
แชมเบอร์เขา
โลโล
โอ้ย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  เจ้าคงไม่ช่วยหรอกโอ้ยน้ำมันเซเอามา
เอาเอ็มเขาเลย
โอ้โห
Satchel out. Woo! Here comes the party!
เฮ้ย
ไหน
พบอยู่ไปดิพบไป
Satchel out.
สวัสดีครับ
แล้วใครมันยืนดูสองคนนั้นมันไม่ช่วยกูเลยโอ้ข้าสถานหัวใจแหลกลาน
The hunter! My ult is ready.
อ้าวโอ้โห
ยิงก่อนอัน
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
One enemy remaining.
และไอใช้พลังซอฟต์พาวเวอร์ไอ
There they are.
ยิงมันยิงมัน
เยอะที่
There.
อุ้ยอย่ายิงกูดิบอกว่า
ไปไหนวะ
Can I get a drop?
มึงดูมึงดูความคมแห่งมังกรอ่ะ
อีแชมเปี้ยนเหรอเนี่ย
Satchel out.
โอ้โหโดดหาแม่มึงไง
เฮ้ยไอเชียเดี๋ยวพี่ดอมโมโหเดี๋ยวพี่ดอมไปปลุกผมก่อนแล้วเจอกัน
There.
บุกผมเอฟเอฟมุมมุม
โอ้โห
Ten seconds left.
ไอ้แตกน้อง
เพราะอย่างเงี้ยเราเป็นพี่น้องกัน
มึงเห็นนั้นปะ
Right here.
มึงเห็นนะปะเขาบอกว่าถ้าหากว่ากูอะช็อปถ้าหากว่ากูสแกนนั้นใช่ปะตาเด้งหนึ่งทีใช่ปะแล้วมันจะไปสแกนใน site เลยเว้ยเชื่อปะ
ไอ้ควายยิงไปปึ้งมึงก็เด้งกลับไปฝั่งนู้นเนี่ย
ไม่ใช่ มันเล็งดีๆ มันเล็งดีๆแม่มึงมีคิดมึงตามคณิตศาสตร์เว้ยพอเรายิงปั๊บแล้วเราเด้งใช่ปะ
ไม่เดี๋ยว
ฟังกูพังแล้วอ่ะ
ยิงตามเดี๋ยวกูยิงตาม
อ่าได้
มึงอันเนี่ยมึงยิง
ได้เหรอ
ได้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 มึงดู
Right here.
นี่นะ
Revealing area.
หูบอดข้างหนึ่งอ่ะ
หวยควาย
อืมเจ็บเจ็บเลย
อ้าวเอ้าตายกันได้ไงวะนั่นอ่ะอะไรอ่ะ
เอ้าแล้วทำไมตายอ่ะ
อะไรอ่ะ
แม่เสือ
Last player standing.
ไอ้เหี้ยมันมีกูอยู่ในเซตตัวเดียวเลย
ก็คนอื่นเขาตายหมดแล้วแกมึง
โอ้ยไอ้เดี๋ยวกูลองเป็นแม่เสือสาวให้ฟังดูไหมเอ้ยเอ้ย
เข้ามิดดีกว่ารอบนี้สูง
โอ้ยเหี้ยไปดิลงไปดิ
ออฟแล้วเชื่อกู
ไปดิลงไป
เอ้ยมึงดูความคม
ไม่ มันน่าจะมี
วายเอฟเอาพี่มา ไม่เกี่ยวพีล่ะ
ไม่เอากูอยากฆ่ามัน
Careful.
โอ้โหพี่ดีบังตายอีกแล้ว ไป แล้วมึงดูเนี่ยแหละมันคือมันคือวันเวการวิ่งไว้ข้างหน้าเนี่ย
มึงจะขึ้นบนไปเหรอถามจริง
กูวิ่ง ไปถึงเลยสไลด์แล้วยิง
ยังไง
กูจะไปยิงตรงนี้
ยังไงคือมึง ยิงตรงไหนอะตรงนั้นเลยเหรอเอาไปไปไปเดี๋ยวสตาร์ทเดี๋ยวสตาร์ทให้เดี๋ยวสตาร์ทให้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเสือกไม่ต้องเสือก
เอา มึงไปดูรีบเปิดสายนะเว้ยมึง
พี่ดิบังตายอะ
เดี๋ยวเป็นหนึ่งเอฟ
Spike planted.
ไอเป็นหนึ่งไอ
Flash out. Weak.
Last player standing.
ไอโซเปอร์พี่ไอโซเปอร์
ไหนมา
พี่ไอโซเปอร์
Too late.
Forever.
One enemy remaining.
Three out.
เอาบัวไปเจอตัวครับพี่ไอที่เพื่อนอยู่บันไซครับ มาดีมาดี
What the fuck ตัว
Blasting. Flash out.
เดี๋ยวไปละ
เอฟ เอฟ
ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่ตายวะร้อยสี่สิบสามไอ้เหี้ยแค่เฉียวเนี่ยไม่โดนให้กูเลยไอ้ปักกี้ชีวิต
โอ้ยโอ้ยร้อนร้อน
Player standing.
ไอ้เหี้ยกูร้อนตาย
Teleport's gone.
ชิบหายแล้ว
หนี save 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 หนีสิหนีหนี
หนีเข้าประตูครับ
เฮ้ยมันต้องมามันต้องมา
ชีวิตเราอยู่ได้เยอะ
Satchel out. Satchel out.
แค่นี้
Ciao.
เราอย่าไปดันไอ้แล้วอย่าไปดันเล่นนอกได้ก็เล่น
Spike planted.
อย่าไปดันอะไรเยอะเล่นได้ยาก
เพื่อน ไอ้ไอ้ผมหลังมาหลังมา พี่ไอ้โอ้ยปืนอะไรเนี่ย
เอาปะเอาปะเรื่องแสงนี่ไงเรื่องแสงเรื่องแสง
แข็งนะไอ้เหี้ย
เอาไปดิ
ตรงนี้แข็งเงียบอย่าเล่นเลยเชื่อกู
ทำไม โอ้โหดูดิไม่มีแสงวะเนี่ย
Spike planted.
มอลลี่ลอยฟ้าพบมอลลี่ลอยฟ้าตรงนี้ต้องมอลลี่ลอยฟ้า smoke ปิดตัวเอง smoke ปิดตัวเองมอลลี่ลอยฟ้าพบ smoke มอลลี่ลอยฟ้า
That's not ready. Teleport's ready.
พระพงศ์ครับพระพงศ์น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวกับน้ำตาลโมเลกุลคู่ต่างๆไงครับพระพงศ์พระพงศ์ครับ
ผมกับเมียอยู่ผมก็ไปกวนเขา
พระพงศ์ครับ ไม่ตอบไม่เป็นไรนะครับแต่กดเลือกตัวด้วยนะครับ
ไม่รู้ว่าเนี่ย
Take flight.
ก็ไม่เคยเจอตัวจริงเหมือนกันอ่ะ
Right here.
เจ๋งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ย
Reload.
Reloading.
ไอ้เหี้ยอยู่หน้า
Still in sight.
Scanning ahead. Found them.
ไอ้เหี้ยไปพี่
I have the outside carrier dead.
Spike down B.
I have the
ไปมาไอ้
Reloading.
ต้องถอยแล้ว
ต่อยแล้วต่อยแล้ว
On my way.
Rotate.
ไป
Healing area.
เป็นบอสอะไอ้ที่เรามันไม่มาติดแถบอ่ะเดดล็อกมิดโบร
มีที่อะไรบีแล้วไอ้สัตว์
Brother.
もしもし、ドナルドです。
Mira bien, hijo de tu